ดวงเด่นสุด หมอช้างทำนายคนที่เกิดในราศีกันย์ ครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 10 สิงหาคม ดวงชะตายังถือว่าแรงไม่หยุด ความร่ำรวยเงินทองกำลังจะมาเยือน ฐานะมั่นคงแข็งแรง และมีคำเตือนให้ท่านนั้นระมัดระวังเป็นพิเศษ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายของหมอช้าง ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ มีดวงชะตาชีวิตที่เด่นที่สุด ไม่แพ้ราศีอื่นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 10 สิงหาคม หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มมีการขยับขยาย ดวงชะตาชีวิตแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ฐานะชีวิตยังถือว่ามั่นคงแข็งแรง แต่จะมีคำเตือนให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้พึงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มิฉะนั้นแล้วดวงชะตาชีวิตของท่านที่กำลังจะพุ่งแรงสุดขีด จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเดินไปไม่ถึงฝั่งฝา ทั้งที่ความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า ก็จะมีอุปสรรคต่างๆนานามาขัดแข้งขัดขาไว้ ถือว่าดวงชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ถ้าหากช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดี จะมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ ย้ำว่าเป็นราศีที่มีภาระเยอะแยะมากมาย และท่านนั้นอาจจะมีบทบาทหน้าที่การงานหลากหลายหน้าที่ ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นมีชื่อเสียง มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ส่งผลให้ท่านนั้นทำธุรกิจเจริญก้าวหน้า ช่วงนี้ถือว่าเป็นราศีที่ถึงเวลาแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ควรปรับจูนปรับตัวเองเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลง สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี การเรียนรู้และปรับตัวเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวของท่าน หรืออาจจะเป็นกิจการงานที่ท่านนั้นได้เคยลงทุนลงแรงเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา และยังไม่เคยประสบความสำเร็จ ชาวราศีกันย์เป็นราศีที่ได้รับผลหรือรับอานิสงส์จากการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัส ในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา เวลาได้ผ่านมาหลายเดือน สิ่งที่ท่านเคยลงทุนลงแรงเริ่มจะส่งผล และทยอยเห็นผลสำเร็จ ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการงาน ชีวิตของท่านมีกำลังใจมากขึ้นจากคนรอบข้างและมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ส่งผลให้การงานของท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ ถ้าหากท่านได้ทำกิจการงานที่เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย หรืออาจจะเป็นการขายของทางออนไลน์ สิ่งเหล่านั้นจะได้รับผลตอบแทน และได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าหากท่านทำกิจการงานเกี่ยวกับงานประจำหรืองานรับจ็อบงานพิเศษก็ตาม ท่านจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ถือว่าเป็นราศีที่มีดวงเฮงไม่แพ้ใคร การงานที่เคยยุ่งยากสำหรับระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย อุปสรรคต่างๆนานาที่เข้ามาพัวพันชีวิตของท่านได้จบลงแล้วตั้งแต่ครึ่งปีแรก เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขัดขวาง ผู้ใหญ่ยังไม่สนใจและยังไม่สนับสนุนในกิจการงานของท่านเท่าที่ควร แต่สำหรับครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2567 นี้ จะผิดแปลกจากครึ่งปีแรกแบบสิ้นเชิง ถือว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่ดี ชีวิตของท่านจะต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านจะมีชีวิตที่เหนื่อยหน่อย แต่จะได้รับความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันอย่างแน่นอน ถ้าหากช่วงนี้มีสิ่งไหนที่ให้ท่านนั้นลองทำหรือลองลงทุน ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงจะไม่เป็นการเสียหายต่อชีวิตของท่าน เพราะครึ่งปีหลังเป็นช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงและพลิกเปลี่ยนดวงชะตาชีวิต เพราะว่าชีวิตของท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครอง มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือในช่วงนี้ จึงส่งผลให้การงานของท่านนั้นมั่นคงแข็งแรง ท่านจะประกอบกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย สำหรับใครที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ท่านนั้นเตรียมตัวได้เลย สิ่งที่ท่านได้คิดสิ่งที่ท่านได้หวังเอาไว้จะได้รับการเซ็นสัญญาและได้รับหุ้นส่วนที่ดี ท่านจะมีงานใหญ่รอคอยอยู่ตรงหน้า ทุกการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลดีในอนาคตอันกำลังจะถึงนี้ และช่วงครึ่งปีหลังท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนลงตัว รางวัลแห่งความสำเร็จจะไม่ทิ้งคนที่มีความอดทนและขยันอย่างแน่นอน และยังเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการเติบโตเจริญหน้าที่การงาน และยังมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีลูกน้องบริวารมากมาย งานประจำและอาชีพเสริมก็จะมีผลดีตามไปด้วย ความรับผิดชอบและหน้าที่ใหม่ๆของท่าน จะทำให้เกิดความก้าวหน้ามั่นคงในอนาคต ความเหนื่อยล้า ความวุ่นวายในชีวิตกำลังจะจางหายไป ธุรกิจของท่านก็จะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลง และจะส่งผลดี ได้รับการปิดยอดขาย ท่านก็จะได้รับยอดขายทะลุเป้า ได้ผลกำไรทวีคูณ2อย่างแน่นอน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ เพราะว่าการเงินของท่านโดดเด่นและปังมากจากการทำงาน การงานก้าวหน้า ท่านก็จะมีเงินเก็บมากขึ้น และมีดวงโชคลาภวาสนาที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันในเร็ววันนี้ ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านในชั่วข้ามคืน เพราะดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้างของคนที่เกิดในราศีกัน ถ้าหากไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่สำคัญต่างๆ ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยการหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่ ท่านมีโอกาสจะถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ หรือมีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ท่านจะร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และท่านก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลของท่านอย่างแน่นอน ส่วนชีวิตคู่ของคนที่เกิดในราศีกัน คนไหนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดคำจา คนสองคนอยู่ด้วยกัน ก็มีทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียงกันเป็นธรรมดา คนหนึ่งเป็นไฟ อีกฝ่ายก็จะต้องเป็นน้ำ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอยหนุนหลังคอยประคับประคองชีวิตคู่ และประคับประคองธุรกิจของท่าน เพราะช่วงนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าแรงไม่สามารถฉุดไว้อยู่ ถ้าหากช่วงนี้มีปากเสียง หรือมีทะเลาะกัน สิ่งที่จะได้รับผลกระทบก็คือการงานของท่านโดยตรง สำหรับคนไหนที่ยังเป็นโสดอยู่ ให้ท่านนั้นมองผ่านมองข้ามเรื่องนี้ไปก่อน ให้โฟกัสเรื่องงานจะเป็นการดีที่สุด เมื่อท่านประสบความสำเร็จค่อยมองหาคู่ครองของท่านก็ไม่เสียหาย โดยรวมแล้ว ดวงชะตาชีวิตของท่านโดดเด่นทั้งเรื่องการงานการเงินและความรัก แต่ก็มีข้อควรระวังให้คนที่เกิดในราศีกันระมัดระวังเป็นพิเศษ ให้ท่านนั้นระมัดระวังคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ตาม ท่านอาจจะถูกใส่ร้าย เพราะเกิดจากความอิจฉาริษยาในตัวของท่าน ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดี มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานของท่านอย่างแน่นอน และอีกเรื่องคือเรื่องของอารมณ์ ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ อย่าปล่อยไหลไปตามสถานการณ์โดยเด็ดขาด ให้ท่านนั้นตั้งจิตใจให้มั่น ตั้งจิตใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวของตัวเองให้ได้ คนไหนที่คิดร้าย คนไหนที่คิดไม่ดี ศัตรูหมู่มารเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด พวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ และจะไม่สามารถมาขัดขวางดวงชะตาชีวิตที่กำลังโดดเด่นในช่วงนี้ได้ และสิ่งที่ทุกคนที่เกิดในราศีกันย์ขาดไม่ได้ ให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน ถือศีลห้าอย่าให้ขาด และอุทิศบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ และจะได้ไม่ตามจองล้างจองผลาญกันอีกต่อไป ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ หน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้า ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง สำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ถือว่าท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการ บุญภาวาสนาส่ง ให้ท่านนั้นมาประสบพบเจอกับคำทำนายนี้ ให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงชะตาชีวิตทางด้านการงานการเงินเปิด และเปิดดวงมหาเศรษฐี และให้ทุกท่านนั้นกล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้บุญกุศลหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่าน วนเวียนอยู่ในพลังงานคลื่นแห่งบุญนี้ ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการงานอะไร ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จ และกิจการงานเหล่านั้นอย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ดลบันดาลและหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ ให้ท่านนั้นประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชีวิตร่ำรวยเงินทอง ดวงโชคลาภวาสนาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ให้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ จนเหลือใช้เหลือเก็บ และให้ทุกท่านมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตไม่เว้นแต่ละวันด้วยเทอญ ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ